อ่าสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิติธรา อ่าในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูว่า ทำไมผักสลัดหน้าร้อนถึงทำยากกันเหลือเกิน มันโตช้าอ่าทำไมมันถึงโตช้าเพราะอะไรยังไงอ่าเดี๋ยวคลิปนี้มาดูครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนที่เป็นเพื่อนๆมือใหม่อาจจะเริ่มปลูกจากฤดูฝนฤดูหนาว ซึ่งผักสวยโตมากๆเลย แต่มาเจอฤดูร้อนเนี่ยอ่ามันก็อีกเรื่องหนึ่งเลยอ่ะตรงนี้พามาดูครับว่า เหตุผลที่ทำให้ผักโตช้า แล้วเราจะแก้ไขได้ไหม หรือเป็นเพราะอะไรหรือจำเป็นต้องขายแบบนี้หรือเปล่าอ่ะมาดูครับขออนุญาตสลับกล้องครับผม อ่ามุมนี้แปลก ผมไม่เคยพามาตรงนี้ <laughs> คือช่วงนี้จะเริ่มเก็บมาถึงตรงนี้แล้ว อย่างที่ผมบอกว่าในโรงยาวตรงนู้นเนี่ย อ่าผมจะ มีผักหายไปรุ่นหนึ่ง เพราะว่าผมเอาไปให้ลูกสวนปลูกนั่นเองอ่ะมาดูตรงนี้ครับ เดี๋ยว เปิดก่อน หญ้ารกครับยังไม่ตัดเลยไม่ค่อยมีเวลาทำหลายอย่างเกินไอ้นี่ก็ตกลงมาอีก อ่ะมาดูครับ ตรงนี้เป็น green oak กับ red oak ผม อายุนี่น่าจะเกือบสามสิบวันแล้วเหมือนกัน โตช้า เพราะว่าอากาศที่ร้อนเพื่อนๆต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับ ว่าผักสลัดเราเนี่ยอย่างแรกเลยที่ ที่เขาเป็นก็คือเขาไม่ใช่พืชที่มันเป็นพืชท้องถิ่นเราเนาะ มันมาจากที่อื่น แล้วสภาพภูมิอากาศที่เขาต้องการก็คือความเย็นแต่บ้านเราเมืองร้อนยิ่งมาเจอช่วงนี้ผมทำคลิปคือวันที่ยี่สิบ ผมไม่แน่ใจยี่สิบหรือยี่สิบเอ็ดเมษายนปีหกหก ปีนี้ร้อนมากครับร้อนเหมือนปีหก หกสาม หกสองที่ผมเริ่มทำผักใหม่ๆเลยร้อนเหมือนกันเลยอ่ะตอนนี้เหตุผลที่เขาโตช้าอย่างแรกเลยคืออากาศเพราะว่าอากาศร้อน ร้อนเขาโตช้าบางทีตอนกลางวันเนี่ยสลบแดดแทบจะแทบจะนอนไปกับพื้นเลยก็มีอ่ะอันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนเจอแน่นอน ตรงนี้ อ่าส่วนหนึ่งที่โตช้าเพราะผมลดปุ๋ย ในหน้าร้อนทำไมต้องลดปุ๋ยหน้าร้อน สำหรับเพื่อนๆที่เคยปลูกจากหน้าฝนหน้าหนาวมาเนาะแล้วบางทีมาเจอหน้านี้ขอบใบไหม้ ยอดไหม้โดยเฉพาะเป็น green green cos mini cos อ่ะ mini cos ผมไม่มีนะ green cos mini cos พวกเนี้ยจะเป็นขอบใบไหม้นี่ฮะจะโตช้าของผมอันนี้ก็เป็นฟินเลย์ เนี่ยปกติเนี่ยอายุประมาณเนี่ยผมจะเก็บขายแล้วแต่ตอนเนี้ยผมใส่ปุ๋ยน้อยเพราะว่าต้องลดปุ๋ยถ้าไม่ลดปุ๋ย รากเขาจะดำ เหลืองรากเหลืองพอรากเหลืองเกิดอะไรขึ้นครับนั่นรากเขาจะเริ่มเน่าแล้ว รากเริ่มเน่าทำยังไงหลายคนเอาไปเลี้ยงกับน้ำเปล่า รากใหม่แทงออกมาอ่าแทงออกมาแน่นอนครับแต่สิ่งที่เราจะเจอก็คือผักจะขม ส่วนวิธีการแก้ไขของผมก็คือ อ่า เก็บขายเลยรู้ว่ารากเริ่มเหลืองผมจะเก็บออกเลยบางทีต้นอาจจะไซส์นู้นก็ช่างครับก็ต้องเก็บออกก่อนในช่วงนี้เพราะช่วงหน้าร้อนทำยากจริง ยากมากๆ ก็เก็บขายไปก่อน ตรงนี้ไม่ไม่ไม่ต้องไปฟิกนะครับว่าต้องให้เท่านั้นเท่านี้คือเลี้ยงให้แต่เขาได้ขายไปก่อนเถอะหน้าร้อนเพราะร้อนจริงๆ มันโตช้าเพราะอากาศที่ร้อนแล้วก็ปุ๋ยที่เราใส่น้อยอ่ะที่ผมพูดเนาะอากาศที่ร้อนเนี่ย control ยากหน่อยสำหรับเพื่อนๆที่เจอเขาสลบแดดเลยเนี่ย ผมแนะนำเป็นอย่างเงี้ยมันสามารถทำสแลมสองชั้นได้ ชั้นล่างของเราเนี่ยของผมเนี่ยลมแรงครับเมื่อคืนขาดเดี๋ยวผมก็จับตรงนั้นไปหนีบข้างบนผมหนีบง่ายๆอย่างเงี้ยแหละให้แต่พรางแสงได้ก็พอแล้วทำสองชั้นคือให้ชั้นแรกกับชั้นล่างเนี่ยห่างกันประมาณสามสิบเซนและตัวข้างล่างเนี่ยสามารถรูดเปิดปิดได้เอาไว้ปิดช่วงที่แดดแรงๆแดดไม่ค่อยแรงก็เอาออกคืนผมจะใช้วิธีนั้นแต่ผมไม่มีผมแนะนำลูกสวนผมให้ทำแบบนั้นก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งเพราะว่าถ้าแดดแรงเนี่ยเวลาเนี่ยยอดตรงนี้เขาเนี่ยฮะตรงกลางเนี่ยเขาจะห่อกลมๆแข็งๆเลยนั่นนะคือมันโดนแดดแรงก็คือต้องหาอะไรมาช่วยพรางแดดอีกนิดนึงเพราะว่าปีนี้ร้อนมากๆจริงๆอ่ะตรงนี้อย่าไปตกใจนะครับที่เขาโตช้าอาจจะเคยปลูกสวยตอนนี้อาจจะแลดูไม่สวยเท่าไหร่อาจจะไม่สะพรั่งเต็มตาเพราะว่าสภาพอากาศครับที่ร้อนอืมแล้วก็อย่างผมคือปุ๋ยผมลดด้วยเนี่ยหญ้ายังไม่ตัดเลยรกมากต้องตัดให้วัววันนี้ก็ไปตัดที่สวนฝรั่งอ่ะมาดูตรงนี้นิดนึงเดี๋ยวเข้ายากหน่อยอันนี้เป็นฟินเลย์ครับฟินเลย์อันนี้ก็อายุยี่สิบกว่าวันจะเร็วกว่าตัวนั้นห้าวันเพราะตัวนั้นปลูกปลูกปลูกเอ้ยอันนี้รุ่นเดียวกันครับใช่ตัวนี้รุ่นเดียวกันเกือบสามสิบวันนะครับตรงเนี้ยถ้าผมจำไม่ผิดนะใช่น่าจะเกือบสามสิบเพราะตรงนู้นมันยี่สิบกว่าอ่ะน่าจะประมาณนั้นยี่สิบกว่าเกือบสามสิบแล้วครับต้นแค่นี้เองเนี่ยฮะอ่ะไม่ต้องตกใจนะครับผักโตช้าในช่วงนี้เพราะอากาศที่มันร้อนแค่นั้นเองครับเป็นทุกคนครับผมก็เป็นหลายๆคนก็เป็นอ่ะปรับใช้เอานะครับตรงนี้อย่ากังวลอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ